รู้จักปืนเล็กยาวนี้กันไหมครับ นั่นแหละครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของโลกอีกหนึ่งกระบอกเลยทีเดียว สวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปืนเล็กยาวในตำนาน อีกหนึ่งกระบอกของโลกที่เหล่านักสะสมต่างชื่นชอบกันเป็นอย่างมาก มันเป็นปืนเล็กยาว อีกกระบอกหนึ่งที่ได้รับการผลิตขึ้นมามากกว่า ห้าล้านสี่แสนกระบอกเลยทีเดียว เมื่อกระสุนหมดจะคัดคลิปแมกกาซีนออก มันจะมีเสียงปิงออกมาด้วย ซึ่งแน่นอนว่ามันถือเป็นเอกลักษณ์มากๆ และมันก็เป็นปืนเล็กยาวที่ได้เข้าร่วมสมรภูมิมากมายทั่วทุกมุมโลก ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองจนไปถึงสงครามเวียดนามเลยทีเดียว ปืนเล็กยาว เอ็ม หนึ่ง Garand มันเป็นปืนเล็กยาวกึ่งอัตโนมัติ ความแม่นยำสูง สามารถยิงซ้ำได้อย่างรวดเร็ว แถมยังใช้งานง่ายอีกด้วย ง่ายในสมัยนั้นนั่นแหละครับ โดยผู้ที่ออกแบบเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand นั้นก็คือจอห์น ซี แกรนวิศวกรออกแบบอาวุธชาวแคนาดาอเมริกัน แห่งบริษัทสปริงฟิลด์อาร์มอรี่ ซึ่งการออกแบบเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand นี้ก็เพื่อตอบสนองโครงการจัดหาอาวุธปืนเล็กยาว ขนาดลำกล้อง จุดสามศูนย์ นิ้วรุ่นใหม่ มาทดแทนปืนเล็กยาวแบบชักยิงทีละนัด Bolt Action เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม Springfield ที่เริ่มจะล้าสมัยและทยอยปลดประจำการส่งไปให้กองกำลังท้องถิ่นดูแลและใช้งานต่อไป โดยในช่วงเริ่มแรกนั้น จอห์น ซี แกรนได้ออกแบบให้เจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด จุดสองเจ็ดหก Pedersen คลิปแมกกาซีนในสามารถบรรจุกระสุนได้ถึง สิบ นัด ในสมัยก่อน ปืนเล็กยาวส่วนใหญ่จะมีแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ประมาณนี้ ไม่มากไม่น้อยไปกว่ากันเท่าไหร่ และเมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาได้รับเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand มาพิจารณาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ทางกองทัพก็ยิ้มกันยกใหญ่ และมีคำสั่งให้เปลี่ยนไปใช้กระสุนขนาดจุดสามศูนย์ศูนย์หก สปริงฟิลด์ซึ่งเป็นกระสุนที่มีขนาดใหญ่กว่า เพราะทางกองทัพต้องการกระสุนที่มีพลังทำลายล้างที่สูงกว่านั่นเอง และก็แน่นอนครับ เมื่อทางสปริงฟิลด์อาร์มอรี่ได้นำกลับมาแก้ไขเพิ่มเติม ตัวปืนก็จะมีขนาดลำกล้องที่ใหญ่ขึ้น ส่วนประกอบภายในปืนก็ต้องแข็งแรงขึ้น เพื่อรองรับแรงระเบิดจากกระสุน ประกอบกับแมกกาซีนแบบคลิปใส่ด้านใน มันไม่สามารถเพิ่มความสูงไปได้อีก ตัวคลิปแมกกาซีนที่ปรับแต่งขึ้นมาใหม่นี้ มันจึงมีความสูงเท่ากับรุ่นก่อนหน้า มันจึงทำให้ในหนึ่งแมกกาซีนจะสามารถบรรจุกระสุนได้ แปด นัดเท่านั้น เมื่อทำการปรับแต่งเสร็จสมบูรณ์ เจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand ก็ได้ถูกกองทัพสหรัฐอเมริกาพิจารณาอีกครั้ง ทีนี้ทางกองทัพก็ยิ้มและบอกว่าโอเคผ่าน มันจึงได้รับการประจำการกับกองทัพสหรัฐอเมริกาในวันที่ หก มกราคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand มันเป็นปืนเล็กยาวที่ได้เข้าร่วมสงครามมากมายทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามกลางเมืองประเทศจีน สงครามอิรักอิหร่าน สงครามอ่าวกัฟวอร์ สงครามอิรัก สงครามกลางเมืองซีเรีย สงครามเวียดนาม เอาเป็นว่าสงครามที่โด่งดังในอดีต แทบจะมีเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand เข้าไปมีเอี่ยวเกือบทั้งสิ้นนะครับ และในประเทศไทยก็มีการประจำการเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand เช่นกัน ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังเป็นอาวุธสำหรับฝึกนักเรียนทหารในหลักสูตรจู่โจมและนักศึกษาวิชาทหารหรือนักเรียนรอดอซึ่งทางกองทัพไทยได้ตั้งชื่อเจ้าปืนนี้อย่างเป็นทางการว่า ปลย 88 นั่นเอง และแน่นอนก็จะเห็นเหล่านักเรียนนิ้วแตกกันทุกปีจากแรงสปริงของมัน ทีนี้เรามาต่อกันที่สเปคของตัวปืนกัน ปืนเล็กยาว เอ็ม หนึ่ง Garand มันเป็นปืนเล็กยาวที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด จุดสามศูนย์ศูนย์หก สปริงฟิลด์ กระสุนขนาด จุดสามศูนย์ศูนย์หก สปริงฟิลด์ หากคิดเป็นมิลลิเมตร ก็จะมีขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ หกสิบสาม มิลลิเมตร โดยทางวินเชสเตอร์เป็นผู้ผลิตให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกา ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก ไปจนถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียว ซึ่งยังคงนิยมใช้งานกันไปจนถึงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียว ซึ่งมันก็คือกระสุนที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มีประสิทธิภาพในการรบมากขึ้น และนำมันมาทดแทนกระสุนขนาด จุดสามศูนย์ศูนย์สาม ลีเนวีและกระสุนขนาด จุดสามศูนย์สี่ศูนย์ คลาร์กที่เริ่มล้าสมัย และแน่นอนว่ากระสุนขนาด จุดสามศูนย์ศูนย์หก มันก็ได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับกองทัพสหรัฐอเมริกาไปอีกกว่าเกือบ ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว ก่อนที่จะถูกแทนที่ด้วยกระสุนมาตรฐานสากลนาโต้อย่าง เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร และ ห้าจุดห้าหก คูณ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งกระสุนทั้งสองขนาดนี้ก็ยังคงมีการใช้งานกันอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา และเหล่าสมาชิกนาโต้จนถึงปัจจุบัน มันยังคงเป็นกระสุนที่ใช้ในการแข่งขันทางการกีฬาและได้รับความนิยมอย่างมาก แถมผู้ผลิตนั้นก็ยังเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ๆ ทั้งนั้นอีกด้วยนะครับ เอ็ม หนึ่ง Garand มันเป็นปืนเล็กยาวที่มีระบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ semi-automatic เรียกบ้านๆ เข้าใจง่ายๆว่ายิงออโต้ทีละนัดตัวปืนออกแบบขึ้นมาให้มีลำกล้องยาวถึง ยี่สิบสี่ นิ้ว หรือ หกร้อยเก้าจุดหก มิลลิเมตร เทียบง่ายๆก็สองไม้บรรทัด มันจึงเป็นปืนเล็กยาวที่มีความแม่นยำที่สูง สามารถยิงระยะกลางไปถึงระยะไกลได้ดี ซึ่งมันจะมีระยะยิงหวังผลไกลถึง ห้าร้อย เมตร ความยาวโดยรวม สี่ สิบสามจุดห้า นิ้ว หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร มันจึงจัดเป็นปืนเล็กยาวที่เหมาะสำหรับการยิงในสนามเพลาะที่เหล่าข้าศึกต้องวิ่งประจันหน้ากันเข้ามา ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะมันเกิดในช่วงที่โลกนิยมสนามเพลาะพอดี และข้อด้อยของมันก็คือการต่อสู้ระยะประชิดและเขตในเมืองนั่นเอง เพราะตัวปืนมีความยาวที่มากเกินไป แถมน้ำหนักก็ปาเข้าไปถึง สี่จุดสาม ถึง ห้าจุดสาม กิโลกรัม ระบบการยิงก็เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติซะด้วย ต่อให้ติดตั้งดาบปลายปืน ก็จะสามารถจัดการข้าศึกได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้น ยังไงก็แพ้ทางปืนกลมือและปืนลูกซองแน่นอน ฉะนั้นการเลือกปืนตามภารกิจที่ได้รับมันถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียว ศูนย์หยาบหลังของเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand ออกแบบขึ้นมาให้สามารถหมุนปรับได้ละเอียดระดับ เอ็ม โอ เอ เลยทีเดียว โดยการหมุนปรับทีละหนึ่ง เอ็ม โอ เอ ครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่า เอ็ม โอ เอ คืออะไร หน่วยวัด เอ็ม โอ เอ เป็นชื่อย่อมาจากชื่อเต็มว่า Minute of Angle มันก็คือการแบ่ง หนึ่ง องศาเป็น หกสิบ ส่วนในวงกลม หนึ่ง วง จะมี สามร้อยหกสิบ องศา ก็จะนำมาคูณ หกสิบ เท่ากับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เอ็ม โอ เอ ถ้าคิดที่ หนึ่ง เอ็ม โอ เอ จะได้ค่าคลาดเคลื่อนที่ประมาณ สองจุดเก้า เซนติเมตร หรือ หนึ่ง นิ้วนิดๆ เอ็ม หนึ่ง Garand มันจะมีอัตราการลั่นกระสุนอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ นัดต่อนาที ความเร็วกระสุนจากปากกระบอกปืนอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ฟุตต่อวินาที หรือ แปดร้อยห้าสิบสาม เมตรต่อวินาที ทีนี้เรามาต่อกันที่ระบบการทำงานกัน เอ็ม หนึ่ง Garand มันเป็นปืนเล็กยาวที่มีระบบปฏิบัติการแบบ Gas Operated Rotating Bolt ระบบการทำงานนี้เราจะพบเห็นกันได้ในปืนไรเฟิลจู่โจมณปัจจุบันมากมาย เช่น เอ็ม สิบหก เอฟ เอ็น SCAR เป็นต้น โดยการทำงานของระบบนี้ การยิงซ้ำนั้น เมื่อทำการยิง แรงดันแก๊สจากกระสุนจะไหลย้อนกลับผ่าน gas block ไหลผ่านท่อ gas tube ไปดันห้องลูกเลื่อนให้ถอยหลัง และดันกระสุนนัดต่อไปเข้ารังเพลิง และทำการยิงซ้ำด้วยระบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ากระสุนจะหมดนั่นเอง เจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand มันเป็นอีกหนึ่งปืนที่มีการผลิตขึ้นมามากถึง ห้าล้านสี่แสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กระบอกเลยทีเดียว ซึ่งต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand ก็ได้ถูกเริ่มทยอยปลดประจำการ และถูกแทนที่ด้วย เอ็ม สิบสี่ Rifle ซึ่งเจ้า เอ็ม สิบสี่ Rifle มันก็คือรุ่นที่พัฒนามาจาก เอ็ม หนึ่ง Garand นั่นเอง ระบบการทำงานจะมีความคล้ายกันเป็นอย่างมาก เพียงแต่จะตัดท่อ gas tube ให้สั้นลง ตัดลำกล้องลงไปอีก สอง นิ้ว แต่ความยาวโดยรวมมากกว่าเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand นิดหน่อย และแมกกาซีนเปลี่ยนมาเป็นแมกกาซีนแบบซองใส่ด้านล่าง ทำให้สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้อีกมากมาย ณ ปัจจุบันเจ้า เอ็ม หนึ่ง Garand มันก็มีรุ่นพัฒนาลำกล้องใหม่ออกมา เพื่อเอาใจกลุ่มนักเล่นปืนที่ชื่นชอบความคลาสสิกอีกด้วย ซึ่งจะรองรับกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนาโต้หรือที่นักเล่นปืนบ้านเรา เรียกกันติดปากว่าจุดสามศูนย์แปดนั่นแหละครับ กระสุนหาง่าย ราคาไม่แพง ถ้ารวย ย้ำนะครับ ถ้ารวย ครับ ก่อนลากันไป ผมจะขอทิ้งสเปคปืนคร่าวๆไว้นะครับ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ
You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like I couldn't see straight on my own. When I fall, it start again. And when I feel like I'm just dead, and when I call, it comes again. And now I see it's in my head. Yeah, there's something that saved me all the time. In my head, yeah, it appears when I'm breaking down, like a whisper in my head, coming from out of nowhere, like a whisper in my head, when I've got something to share, like a whisper in my head, when I'm unable to speak, coming from somebody else. Now no, it is just stronger than myself. That's the way I have to live, not to fall down every night. In the end, I'm not alone, and that's my life. When I fall, it start again. And when I feel like I'm just dead, and when I call, it comes again. And now I see it's in my head. Yeah, there's something that saved me all the time. In my head, yeah, it appears when I'm breaking down, like a whisper in my head, coming From out of nowhere, like a whisper in my head, when I got something to share. You could think that I'm a freak when I'm talking to myself, but it's like I was too weak to be someone else. You could think that I'm a creep when I'm singing all alone, but it's like I couldn't see straight on my own. Hey, yeah, there's something that saved me all the time. In my say, yeah, it appears when I'm breaking down, like a whisper in my head, coming from out of nowhere, like a whisper in my head, when I got something to share.